สำหรับท่านใดที่ต้องการเติมเกมราคาถูกแสนถูก วันนี้เรามีร้านมานำเสนอ Easy Card บริการเติมเกมมือถือไม่ว่าจะเป็น RX RM Call of Duty และเกมอื่นๆ อีกมากมาย เติมเองได้ง่ายผ่านเว็บไซต์ หรือแบบ Razer Pin ได้ที่แฟนเพจ Facebook Easy Card สะดวกรวดเร็วทันใจ ปลอดภัย 100%และที่สำคัญถูกกว่าเติมเองแน่นอน
add ไลน์ @easycard.game มีแอดด้วยนะจ๊ะ หรือกดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ
โอ้ part สองอ่ะ
part สองเฮียวิเจ็ด
ไม่
เอา
เลยเหรอ
เอาสไนกับพี่ก่อนก็ได้
เวลมันเยอะนะเวลจะเยอะแต่ของกลางๆพี่
อ่า
ถ้า damage จบไม่พอเราเล่นแผนเดิมนะคือผมช่วยพี่นะ
ให้โฟกัสใครครับ โอเค
ยื้อพระแค่นั้นพอ
อืมฮึ
เดี๋ยวมีโปลิงอยู่
ยื้อพระแต่ธนูสองก็ทันยากอยู่เหมือนกัน
ฝั่งมันน่ะยื้อแน่
พยายามโฟกัส damage มัน ถ้าเกิดรู้ว่าเรา damage ไม่พอ ดูตาแรกก่อนก็ได้
เป็นสไนก่อนก็ได้
อืม
โอ้ยพ่อค้า โอเคพ่อค้ากินมันอยู่ฮะ
ว่าเฮ้ยมันอมมันเอ้ยตอนนั้นอมละ
สไนมันนิ่มอยู่
สไนนิ่มอ่ะสไนนิ่มก็ดีดิ พอคายก็นิ่มเนี่ย
มันน่าจะไม่ค่อยโหด
damage มันนิ่มอยู่ครับแต่ว่ามันเป็นพระสอง
มันน่าจะใส่นี่เนี่ยมันหลุด gravity ผมง่ายมาก มันน่าจะใส่ กันเงือกพระ ใช่น่าใส่กันเงือก
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มันมายืน gravity กูหน้าด้านมาก
เฮ้ยทำไมไม่ตีเลยวะ
ถ้า
เอาไหมจบ part สองจบพร้อมกันได้ปะเนี่ย
เดี๋ยวตอนนี้เอา
ยากพี่ยาก
เลือดไหลแล้วเนี่ย
ตัวที่เอาตัวนี่อยู่ครับเอาตัวสามหัวชมพูอยู่ตอนเนี้ย
เออผมไล่ตัวเลื่อนน้อยอยู่
โอเคเฮ้ยผมอยู่ใกล้ไก่ตัวสุดท้ายนะผมเอาตัวท้ายก่อนตัวชมพูมันหนีผมไปแล้ว
สลามผมกิน
สลามผมกินเรื่อยๆอยู่ฮะพระเล่นยากอยู่
เออเนี่ยให้มันวิ่งตายไกล
ล่วงฮะ พระมันอยู่ไหนอีกตัว
แข่งให้แข่งให้
อยู่ขวาอยู่ขวา
อ๋อพระโหพระอยู่คนละที่ครับสบายแล้ว
ไปละไปละ ไม่ได้ไม่ได้
ตายละจบ
โอเคจบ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 ตีมันไม่โหดอะผมดูของตอนแรกไงก็พอรู้แหละ
เราโหดไม่ใช่มันไม่โหดหรอก
เจอพลังสลามันไม่ได้ชุบไงบางครั้งอะ
เจอพลังสลามพลังสลาม
พลังจากพลังท่านลิมุรุน้อยไปแล้ว
<laughs> พลังขั้นจับ
เอาสไนแล้วสไนแล้วต่อได้พาเลยก็ได้ถ้าเกิดว่าเอาได้
ถ้าผมไม่ได้เยอะไงประเด็น ถ้าพี่ไม่ไหวบอกผมนะ ผมเป็นนี่อยู่บุกอยู่
โอ้ย
สลาม
ล่วงฮะโทษทีฮะ โดนพ่อค้าไล่มา
เจียมไปกูแบบ timing ดีจัด
ยิงพระอยู่ครับ
ต้องเอาตัวเดียวกันนะ
โฟกัสตัวเดียวกัน
อืมต้องเอาตัวเดียวกันอะ damage เรามันไม่พอ
กูฟรีมากเกมเนี้ย
โอเคโฟกัสพาร์ทเลยครับตายสอง
พาไหนเดี๋ยวใบให้
คู่อะพี่มันจะมีชุดนักเรียนหนึ่ง
นะ เลือดน้อยอะ
กับชุดชูน้าหนึ่ง โอเคเหลือตัวเดียวโดนอมมันชุบไม่ได้ โอเคจบละ
ป้า หนีหนี <laughs> พลังโซลิ่งไล่กิน
วิ่งไปไหนจ๊ะ
เพื่ออะไรเนี่ย โหนั่งรอ
นั่งรอ
โอเค
โคตรเก่า
นั่งรอแล้วความผิดนะ เมอร์ฟี่กันทั้งนั้นเลยนะเนี่ย
อยากได้ว่ะมูฟี่ โอนสกูว่ะ
โอ้โหโอ้โหเลือดเท่าไหร่วะเนี่ย 400,000ไอ้เหี้ยเยอะอยู่
เลือด
วิเวล71วิของส้มด้วยยัดเค
พ่อค้าแม่งแรง
ทำไมมีทองอะ
โอ้วีก็แรง
ธนูส้มด้วยธนูส้มด้วย
ทำไมของมันแรงจังเลยอะอ่ะลองสู้ดู
ส้มมาแต่ไกล ลองสู้ดู
เอา damage แม่งก่อน
เอาโทรศัพท์เกมมาก่อนอ่ะทำไมอ่ะ
ผมเล่น defensive นะเพราะมันมีตีใกล้สองตัวผมเล่น defensive
นูมีกันตันมั้ย
มา ขามา
มันมีการตันเหรอ
ใช่ใช่
โอ้แอดแรงจังวะพ่อค้าเนี่ย
แม่งแรงทุกตัววีแม่งก็แรง
โหพระมันฮิวแป๊บเดียวเต็มหลอดเลยอะ
แอดแตกแอดแตก หามาชุบ
โหธนูมันอย่างแรงเลย ผมมาเล่นสาย skill ด้วยธนู
อืม ว่าอยู่แม่ง stun นก stun นก
กูต้องเรียกสลามออกมาช่วยสินะ
เออไอ้เหี้ยมันน่าจะนี่เลยนะเนี่ยแต่ว่าการกันตันกันเกือบยกตีมั้งเนี่ย ตันไม่ติดเลย
มันต้องมีนะวันนี้เนี่ย
ได้แต่พีท
ใช่ฮะตอนนี้ผมป่วนพระนะผมขอป่วนพระนะ
มันถูกด้วยไงการ์ดตอนเนี้ย
อันนี้ผมขอป่วนผมขอโฟกัสพระนะครับ
ให้ช่วยช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เพราะว่าพระมันไม่มีคนคุม
โฟกัสเลยเก่งให้
เอาพามันดิเอาพามันเอาพามัน
ช่วยพระเราก่อนช่วยพระเราก่อน
พี่กิน
กูไหวปะเนี่ย
มาเลย
พาแม่งจะตายแล้ววะ
อยู่ขึ้นมาพี่ขึ้นมาผมนั่นไปแล้ว
โอ้ยแอดมันมาปวด
ทำจะตาย
พระเราก็จะตาย
โอ้
<laughs> เติมครับเดี๋ยวช่วยโอ้
อ๋อ เอาเมื่อกี้ไม่ตายอ่ะพระ
ไม่ตายครับมันกลับมาช่วย
ตาย
มันนึกว่าตายเลยรีบไปช่วยไอ้นั่นก่อน สาปล่อยไปนะ
แอดมันเข้ามาช่วยเมื่อกี้
โอ้ยโอ้ย ตอนนี้เงินหมดเลยเท่าไหร่อะพี่
เหลือ500,000กว่าเองตอนนี้ 500,000 มั้ง
เยอะถูกก็ถูกจัดจัด
โอ้ โอ้ถอยไปอยู่ไกลเพื่อน โอ้โหแอดมันเล่นผมแล้ว
ร้อยแอดแอดลงสแต็ก
เอาเป็นตัวตัวว่ะเอาใครดีอะ
แอดแตกตอนไหนอ่ะ กูโดนพ่อค้าไล่อยู่ตอนเนี้ย
ช่วยว่าโอ้โหแอดมันทิ้งอีกแล้ว
อันไหนมัน
โอ้พ่อค้าเอากูช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เออ
แอดอยู่ข้างหลังนะ
ว่าตัวธนูมันเอาไอ้นั่นอยู่
ผมช่วยแอดอยู่ผมช่วยแอดอยู่ผมช่วย โอ้พระมันอยู่ข้างหลังเลยเอาพระก่อน
ไม่ฟอนเลยเหรอวะ
อุ้ยแอดแม่งอย่างแรงเลย
เอาตอนไหนให้อยู่
โอ้พ่อค้าไม่ติดฟอนเลยเหรอ
โอ้โห
ไม่ติดเที่ยอะไรเลย
ฟอนต์อะถ้าเราโดน
กูจะแตกแล้ว
damage ติ๊กขนาดหนึ่งมันจะหลุดฟอนต์ไง
ไล่จนจะแตกแล้ว กูแตกแล้ว ของมันแข็งเลย หรือว่าเราเติมไม่พอวะ
เติมไม่พอ
เยอะกว่าแค่นั้นพี่แค่นั้นคิดว่าเยอะ
เติมไม่พอ
มึงของส้มเหรอพี่มึงส้มสองชิ้นเลยนะไอ้เหี้ยพี่อะ ไอ้เหี้ยธนูก็ธนูส้ม
เออเถื่อนแม่งต้องลุมว่ะไอ้เหี้ยแม่งกระจาย
อืม
damage แม่งไม่ไหว
โอ้โหทำไม
ไม่มีทางว่าไม่คุ้มอ่ะ แต่ประเด็นมันพีไม่ได้หรอกตอนเนี้ย
อ๋อผมซื้อเหรียญสดนะครับตกงบตกไปตก500,000 บาทเกือบ 500,000
เพราะว่า
จัดเหรียญเนาะ
คนแม่งรอพีกันเยอะมันพีไม่ได้หรอกเหรียญการแค่300,000กว่าเองป่ะ
อ่าใช่ถ้าการ์ด300,000 กว่าแต่ว่าอันนี้มันไม่มีคนขายไงผมก็เลย
ใช่มันคงไม่มีใครขายอะพี่ว่านะ
มีได้นี่โชคดี
ผมก็เลย
แต่พี่ผมพี่จะไม่ฮิวเลยพี่ผมเจอทีมกาก
เอาเหรียญซื้อไปเลย
เอ้ยมันเป็นสามตีแรกอ่ะกูขอหน่อยเถอะ
พี่เหี้ยกูว่าแล้วเห็นไหมผมบอกแล้วโอ้โห
มันเป็นสามตีแรกเนี่ย
แน่โด เฮ้ยเราต้องรีบจบสกอร์ให้ไวเขาจะได้คิวไม่ทัน ยืนห่างๆกันไว้
เลือดเต็มแม่งก็หิวแม่งหิวตั้งแต่อยู่บ้านแล้ว
อยู่
พูดจ่ายวะพูดจ่ายไม่พอเลย
มันหิวได้ใช่ปะถ้าเลือดเต็มมันก็หิวใช่ปะ
มันก็นับว่าเป็นฮิวพี่ขึ้นไงผมขึ้น 9,000เมื่อกี้
นับเป็นฮิวหมด
บอกแล้วแม่งหิวตั้งแต่อยู่บ้านแล้ว
ยังไม่ต้องเจอศัตรูเลย
เดี๋ยวถ้าเกิดเจออย่างนี้เจออย่างนี้รอบหน้าเนี่ยกูไม่ฮิวแล้วแต่นี่มันเป็นสามตาแรกไงกูขอก่อนเถอะ
<laughs> ขอก่อนเถอะ เออวันนั้นนะพี่ผมเจอไอ้นี่เว้ย ธนูอ่ะสาย skill จริงๆเลยอ่ะเหมือนไอ้รอบภูเก็ตที่เราเจอแต่นี้แบบมันยิงนะมันเข้าของฟ้าเลยพี่
อะไรเนี่ยเฮ้ย
อันเนี้ยกูไม่ฮิวไง
สัญญานะเฮ้ยเขาใส่สัญญาด้วย
กูไม่ฮิว กูไม่ฮิวพวกมึงคิวกันเลยเดี๋ยวกู buff ให้แค่นี้ไง
<laughs>
กูจะฮิวแค่ไอฮิวติดตัวไปให้แค่นี้เองกูจะไม่แซงอ่ะกูจะไม่แซง แต่ถ้ามึงแพ้มาเนี่ยช่วยไม่ได้นะ เอาเนี่ยกูฮิวแค่นี้แหละอะ จะใส่เคให้อะแค่นั้นแหละ แต่ถ้าตายแล้วชุบเดี๋ยวช่วยไม่ได้นะเว้ย เออมันยิงกูอยู่มันยิงกูอยู่เอาเลยเอาเลย
ธนูมันทำอะไรวะพี่บอล
หรือกูต้องไม่หิวเลยวะ
แค่นี้ก็พอแล้วพี่ผมว่า
อ่ะกูจะบัฟอย่างเดียวแล้วอ่ะ ไปแข่งไปแย่ง MVP กันเอา
ต้องกดยาแล้ว
อะไรนะ
ต้องกดยาแล้วแม่งไม่ได้กดยา
กดยาว่ะพี่เขาเอาจริงนะ
ลืมกดยา
พี่ต้องเรียกสัตว์ด้วย เพิ่ม damage เป็นสัตว์ damage อะ นี่ผมเรียกผึ้งออกมาเลยเนี่ย
เอาพึ่งไงอะเอาได้เอาโฟลิง
หวดแม่งสไนเลยดีกว่าพระไม่เอาดีกว่า
นี่ตอนไหนโหดผมว่าผมร่วงแล้ว
ไอ้เหี้ยต้องรวมก็ต้องชุบว่ะทั้งนั้นน่ะ
ใช่ใช่ชุบเลยพี่ไอ้จะชุบร่วมกันต้องชุบ
มันเอาจริงมันเอาจริง
เอาพีทดิเอาพีทดิเอาพีทดิเอาพีทเลย
ไม่เอาปั๊ม damage กัน
โอ้โห โห จะตายเยอะกูชุบนี่กูหิวเยอะเว้ยถ้ามึงไม่รีบจบอ่ะ
เอา damage อะ
อ๋อถ้ามึงตายกันเรื่อยๆเนี่ยกูชุบนี่ กู MVP แล้วเว้ย
แม่งโหดจังวะไอ้เหี้ยทีมแม่งโหด
ผมตายกัน มันเอาจริงอ่ะมันเอาจริง
เออ
มันเอาจริง
ยิงใส่เราแล้วว่า เออยิงใส่เรา
นี่ทำไมกูเห็นเป็นตัวละครเป็นโนวิดตลอดเลยวะมันเป็นโนวิดกันปะ
มันไม่เป็นโนวิดพี่มันเป็นไฮคลาสหมดเลย
ไม่เป็นไม่เป็น
อ๋อเหรอไม่ใส่ไม่
เออมันเรียกริมูรู้แล้วว่า พามันตายแล้วว่า
ไม่หิวนะแต่ชุบ
ไอ้ธนูนี่พอให้ยิงฟรีนี่มันยิงใหญ่นะ
กูบอกให้ว่ามึงรีบฆ่าพระกัน
2 ล้าน
ว่าแล้ว ว่าแล้ว
แทบ ไม่ได้หิวเลยกูชุบอย่างเดียวเนี่ยที่จะตายเลยเพราะกูชุบบอกให้รีบฆ่าพระกัน
ดูต้องดู status มันส่วนใหญ่อะอย่าไปดูแต่เลือด
ออฟแมวไง ออฟแมวมันจัดไง อันนี้แม่งผมนี่กดออฟแมวมาได้แต่อินเนี่ยอย่างเซ็งเลยเนี่ยหาวิทย์ไม่เจอ
status มันสูงหรือเปล่า
ไม่ได้วะกูไม่หิวไม่ได้วะเกมนี้
อะไรวะเนี่ย
น่าจะตึงนี่เลย
เดี๋ยวกูโดนฟีด โอ้ฟีดโคตรนานเลย
มันสตัน
ไม่มีใครไปเคาะ damage แม่งก่อน อื้อหือมันรวบ อ๋อขอบคุณมากรวบออกคาราบิตี้โคตรชอบ
ชุดได้หมด
เล่นเกียร์แตกวะกูโดนสไนยิงเหรอ
อืม
วงไหนของได้วะ
มันจะคุมผมมันจะคุมผม เอ้ยเอ้ยวิฟรีวิฟรีใหญ่วิฟรีใหญ่วิฟรีเดี๋ยวพาเราเดินไม่ออก
ผมโดนทนาย
แตก
โอ้ย
รอยพามันรอด ตายงานนี้
สไนมันยิงแรงอย่างวะยิงกูอย่างแรงเลยอะ
โอ้ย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 มึงต้องเรียกสัตว์แล้วมึงต้องเรียกท่านริมูรุแล้ว
สไน สไน สายนกด้วยนะ
ต้องเรียกท่านริมูรุแล้วไม่ได้ละ
เออต้องเรียกออกมาช่วยหน่อย
เฮ้ย เดี๋ยวต้องออกเข้าเกมใหม่วะไม่หาย
อะไรพี่
มันเป็นตัวโนวิด มองไม่ออกว่ามันใส่หน้ากากหรือเปล่า
เอาจบตานี้ก่อนได้ไหม
โอเค
เฮ้ยพี่ผมถามอะไรเด็กไอ้กล่องกิจกรรมที่ตอนนี้มันเหลือ599อ่ะมันได้อะไรนะพี่ตอนนี้
ไปชุด
ได้ชุด
อ๋อไอ้ที่ใส่กันนี่ป่ะใช่ป่ะ
อ่าใช่ใช่ใช่ที่พ่อค้าใส่
เออเดี๋ยวผม รอมันหมด <laughs> ผมรอมาถึงแพ็คสุดท้ายก่อน
เออรอรอเหมือนกันรอเหลือ299
เออจะซื้อ
อยากได้อยู่
เฮ้ย เฮ้ย
แต่ไม่รีบแต่ไม่
ไม่ฟิต พระไหม อันพระเลย
เอาพาเลยพาเลยก็ได้พาเลยก็ได้
ธนูมันใส่กันตันเหรอวะธนูใส่กันตัน
ไอ้เหี้ยนะ
ผมตัดวิสาให้อยู่
พาครึ่งหลอดแล้วน่ะ ไอ้เหี้ยฮันนี่ยิงกูอ่ะเดี๋ยวกูลากไปอยู่กับฮันแล้วกัน
ยะล่ากไปอยู่ฮันเลยพี่ให้มันมาโดน skill ผม โอเคตายสองโฟกัสพาครับ
สไนไกลสไนไกล
ยิงเขาอยู่พี่ ยิงร่วง
โอเคสวย
ร่วง
แล้ว
มาชุบธนูตัวนั้นน่ะธนูมันโง่มันเดินมาแบบนี้เหี้ยพาชุบลำบาก
มันแหลมเข้ามา
เออลำเส้น
ที่จริงไหนมันไม่เท่าไหร่นะแต่สไนไอตัวนั้นมันยิงแรง
ไอตัวหมวกเหลืองอะ
ไอ้สายที่มันใส่หมวกไงสายนกไง
ไอตัวหมวกเหลือง
เออถ้า
ไอเสือ
มันได้สัก
มันเป็น true damage มันจะไม่คิดกรอบป้องกันพี่ไง
เหี้ยแม่งอย่างเจ็บเลยอ่ะ
อีเท่าไหร่วะเนี่ย
500 อินมันอ่ะ
อิน 500ถือว่ามันไม่ได้เยอะมากแต่ก็ถือว่าเยอะอยู่ดี
ถือว่าเยอะอยู่นั่น
เยอะกว่าผมอ่ะอินเยอะกว่าผมอ่ะผมยัง300อยู่
มึง 300กู
แต่ว่าออฟแมวนี่จะขั้นน่าจะขั้นสองแล้วมั้ง
200เองแต่ว่ากูโง่กว่ามันอะกินมันเยอะมันฉลาด
อืม
นะโดนสลามแดกไป
โดนสลามแดกเต็มๆเลย ส่วนพระอยู่นะตีพระอยู่ตีพระอยู่
เอาพระพระ
ไล่กู
มาดึงไนท์มาเล่นได้ดึงไนท์มาเล่นได้
เอาพี่นั่นไปเลยเอ้ย ไม่ได้
พระอยู่พระอยู่
ไป ไปละ
เฮ้ยทำไมพระมันตายเร็วจังวะ
พระอยู่ พระอยู่ ที่สลามไข่แดกวะ
น่าจะสลามผมวะคือตีพระ
โฟกัสพระโฟกัสพระ โฟกัสพระโฟกัสพระ
พระพระพระ
ตายตายโอเค
เอ๊ะ
โอเคจบชนะแล้ว เราเจอท่านริมูรุมาปราบไอ้พวกนี้
ติดละเปลืองเวลาต้องมีสักสามตัวหรือสองตัวอย่างเงี้ย แต่ต้องมีปีกก่อนนะ
แต่
สลามสลามกินเลย
ถ้าไม่มี
สองตัวพอแล้วอย่าไปแลกเยอะเลยแม่งเปลือง
มี เออแต่กูคิดว่างั้นน่ะแต่ต้องมีปีกก่อนมีปีกถึงจะฮิวแรงเว้ย ก็ได้นะวันนั้นมันมีแอด
อะไรวะเนี่ยไอ้โอซาคูเจ้าเก่าไอ้ซัด
เรือลิง
ใช่ไอ้เฮียคนเดิมตีเดิมที่เราแพ้กัน
เจ้าเดิมเลยเจ้าเดิมเลย
ธนูทองเลย
ไอ้เหี้ย
ธนูทอง
แก๊งธนูทอง
อันนี้คือตีแรกที่เราเจอเลยดีกว่า
ต้องลุมลุมมันอะ
ใช่
อืม
ต้องลุมลุมผมว่าพี่ยังไงมันต้องเราต้องลุมลุมลุมปีดอะ
ต้องเอาอะไรก่อนนะวิซ่า
ใช่ไหม
นี่ต้องเอาปีดให้ได้ไม่เอาปีดเล่นยากมาก
อะไร ต้องผม
แต่พี่ก็จะ
แต่มันแรงทุกตัวเลยนะ
ใช่แต่มันแรง
มันแรงตัว
เอานูไหมเราพระไหม
คือล่อให้มันมาตายข้างในแบบให้เราระยะลิงเราไง
ธนู ธนูคนหนึ่งไปเอาผ่าก็ได้ผมว่า
ตอนนี้ผมแค่โดนแอดชุดเดียวผมก็จะล่วงแล้ว โอ้โห
เดี๋ยวผมยิงพระเอง
ดู
โอ้โหโอ้โหกูไม่ขยับกูไม่ได้ขยับกูไม่ได้ขยับ
ดู ดูดิ ดูดิ
กูไม่ได้ขยับ
นี่แอดมันตัวเดียวเนี่ย
มันกันฟรีเหรอวะ
วิมันคุมพระอยู่
มันกันอะไรบ้างเนี่ยกูอยากรู้การ์ดที่มันใส่มากเลย
กูไม่อยากรู้แต่กูอยากจบเกมนี้แล้วประเด็นนะ
มาเด็กนั่นดีกว่า อ๋อ วางรถเข็นรถเข็นไทยน้ำแข็งแตกเลยเนี่ย
โอ้โหมัน
อืมเข้าอยู่นะเนี่ย
แรงมันแรงมันแรงทุกตัว
เลือดหนา
ลบทีไม่20,000เอาพระได้ปะ พระแม่งอะเอาพระมันได้ไหม
เราเสียเวลาพี่เรายอมดีกว่า สู้ไม่ได้
ลอง
พระได้ไหม
ไหมเรามุ่งไปเอาพาเลยเรามุ่งไปเอาพาเลย
พี่ทนแอดไหวเหรอ
เราตายกันแล้ว
ไหวไหว ถ้าแอดที่ได้อยู่
ไม่ใช่แอดไม่ไหวหรอกคือเอาจริงธนูเราก็ทนไม่ไหวเหมือนกัน
ไม่ไหวหรอกธนูไม่มีทางสู้แอดได้เนี่ยอยู่แล้ว
ไม่คือเราธนูเราจะได้หายกว่าจะได้ยิงพาไงพี่ พามันอยู่ข้างหลัง
เออมุ่งมุ่งมุ่งไปเลยแพ้ก็คือแพ้ยังไงก็จะแพ้อยู่แล้วอ่ะมุ่งไปเลย
โยโร่
หรือว่า
นี่มันโยโร่ดีกว่า
หรือว่ารอมันมาแล้วลุมมันก่อน แล้วพอเวลามันเดินมาใกล้ๆค่อยเอาพระย้ายไปเอาพระไหม
แต่ที่จริงอ่ะกูอยากได้สไนก่อนสไนมันแรงอ่ะ
ใช่ต้อง
รอมันมาไหม
เออรอมาก็ได้
เออเรา
ตัวไหนมันตัวไหนมันมาก่อนแล้วเอามันเลยถ้าเราเห็นพระเราก็ค่อยเปลี่ยนไปโฟกัสพระเลย
เน็ตอินเน็ตอิน
มีธนูมีธนู
ตามนั้น
โอ้โหมันมาแล้ว
มันพระมันไม่ยอมเข้ามาเลยวะ
มันต้องมีคนตายมันถึงจะเข้ามาชุบอ่ะ
แอดมันเอาละ
โอ้ยกูโดน
โอ้ยโคตรแรง
โอ้โหโอ้โหมันคุมให้กูเล่นเลย กูไม่ได้เล่นเลย
ที่ผมเจอพระมาแล้วอะมันทำอะไรไม่ได้
อืม พระได้ไหม
ผมอยู่ข้างหลังนี่อะพี่ผมไปอยู่น้ำพุ
ยากกว่านะ ของเรายืนไม่ไหวนะ
อืม แตก
โอ้ยโอ้ย
บอกเลย
โอ้ย เหมือนผมโดนยิงอัด turnbuckle อะไปไหนไม่ได้
ยื้อยื้อแค่ไหนก็ไม่สู้พลังเคแบงค์
ไม่ไหวไม่ไหวมันแรง
เออของแม่งแม่งต่างไปหน่อย
มันแรง มันแรงทุกตัวเลยประเด็นอ่ะ
น่าจะเป็นตี้ top ของโอซากุแหละ
ใช่
คือถ้ามันแบบมันแรงตัวเดียวยังพอเออยังพอลุ้นไงมันแรงทุกตัวเลยอ่ะ
อืมจริง
ลอง
โอ้โห
ดูแค่ชุดมันดิดูชุดมันก็ยังเฟี้ยว
มอบดีกว่า
เอาไอ้เหี้ย ต้องสไนกับวีอ่ะ โอ้แต่มันถึง
จริง
ทุกตัวอะวีก็ถึง
คือผมเห็นใส่ชุดนั้นนะผมก็ใจคอไม่ดีแล้วพี่
ชุดสุดเฟี้ยว
เออใส่รัดกันมา มันวิ่งใส่กูเลยไอ้เหี้ยแม่งกูกลัวกูหน่อยดิ
อืมไปไกลๆโอ้โหดูมันยืน
ยิงยังไม่เข้าเลยอ่ะ
กลัวกูหน่อยแม่งไม่กลัวกูเลยวิ่งก็ใส่กูเลยไอ้เหี้ยแม่ง
เหมือนมาแบกตี้เด็กอ่ะ
แต่สไนมันบางอยู่นะ
โอ้พี่มัน
บางคือแม่งสู้ไหวอ่ะ
เราดันกลับได้เอ้ยแช่พระแช่พระแช่พระอย่าให้มันชุบ
มาแบกตี้เด็ก
เอาพระได้อยู่เนี่ย
อย่า อย่าโฟกัสเลย
พระได้ปะ
โฟกัสเลยโฟกัสเลย
พระโฟกัสพระหยุดทุกอย่างโฟกัสพระพระต้องร่วง
เอาพระ เอาว่ะเอาว่ะก็ไม่อะไรครับ
เอาเฮ้ยฆ่าบอสฆ่าบอส
แต่ไอ้เฮียนี่อยากถึกเลย
พลังสลามไม่ต้องห่วงเรามีพลังสลามพลังสตัน
ถึกอะ ถึกชิบหาย
สุลต่านแค่ไหนไม่มีสกันสตันก็เอาไม่อยู่แล้วพี่
อืม
แต่สไนสองตัวนี้บางจัด
เอามันเดินมาโดนสตอมกัสจนแข็งก็โดนคาราบิตี้สวนไม่เข้าใจว่ามันเหมือนเล่นแบบถอดหัวสมองอ่ะ
ถอดหัวสมอง คิดว่าชนะแน่นอน
แต่ว่าเมื่อกี้ไม่รู้ว่ามันจะฉลาดขึ้นมานะต้องลองดูก่อน
เออทนายแม่งหนุ่ม
ไม่แต่แอดมันอะ แอดไม่แรงเลยนะแต่แค่มันใส่ตะกองเฉย
รอเหมือนเดิมไหมหลักเพราะว่ายังไงต้องคุมเพราะเมื่อกี้ชนะได้เพราะว่ามันไปโดนมันเล่น defense เลยวะ
อยู่ๆก็กลัวเราเฉยอะตอนแรกวิ่งใส่คนอยู่เลย
กลัวดิแพ้เมื่อกี้แพ้กลัว มันเล่นจะวางขึ้นเลย
แอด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 อุ้ยเอาผมเพิ่งหลอดเลยของทองจริงวะเนี่ย สวนหน่อยดิ
เนี่ยไหนจะตายแล้วนะ
เฮ้ยโดนอบะ
เออแต่เล่นในมือถือแม่งดีกว่า skill มันโยนได้
กูเล่นแต่ในมือถือ
มันโยน skill ง่ายกว่าคือแบบว่าเราตีอีกตัวแล้วเราโยนไปดักอีกตัวก็ได้
แบบ เหมือนเล่นเกม MOBA
เออเหมือนมันได้ใช้
โดนคุมชิบหายแล้ว
skill play หน่อยอ่ะมันไม่ใช่แบบปล่อย bot อ่ะกูเป็นอย่างกู bot ในคอม
ถ้ามันจะไปโฟกัสพระ
เหมือนกู bot
เฮ้ยกูแตกกูแตก
เฮ้ยพี่ต้อง
พี่อย่า ระวังอย่าไปโดน
ไปช่วย พาก่อนช่วยพาเราก่อน
ไอ้สองตัวนั้นเอานะพี่
ช่วยพาเรา มึงเดินไปดิ
กระพะมันได้ไหม
อย่าโดนวีแม่งตอมอย่างเดียวอ่ะ
อยู่ พี่ให้ผมพี่ไม่ให้ผมไม่ให้วีมันเล่น
เหี้ย
ไม่ต้องไปยุ่งกับวีนะผมบอกยุ่งพอไม่ต้องตีวีไม่ต้องตีวีพี่โอ้โหอย่าไปชนมันดิเดี๋ยวมันแข็งหลุด
เหี้ยอะไรก็ได้ อะไรก็ได้
ผมจะ ไม่ให้มันเล่นผมจะไม่ให้มันเล่น
อย่าให้วีตอมอย่าให้วีตอมอย่าให้วีตอมใส่มึงอย่างเดียวพอ
ให้มันเล่น อย่าให้มันเล่นผมคุมมันอยู่ นี่
ยิงพายอยู่นะ
มันไม่เล่นมันไม่ได้เล่นไม่เล่นมันไม่ได้เล่นไม่เล่น เนี่ยเดอะแบกมันไม่ได้เล่นแล้วเนี่ย
คือวีมันไม่เก่งอะแต่ของมันเยอะ
เดอะแบกไม่ได้เล่น เนี่ยเดอะแบกมันไม่ได้เล่น
เฮ้ยกูจะแตกกูจะแตก
ที่โดนแอดไง
โดนสไนด้วยประเด็นนะ
มึงทำไงก็ได้หลบตอมวีให้ได้อะพอเลยเหี้ยวีแม่งแรงทีเดียว
ไอ แอดอะมันยืนไหวอยู่นะมีสองตัวกูยืนไม่ได้
พระมันยังซุบเรื่อยๆ
เอาใหม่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 
โอ้
กูยอมแล้วไฟละ
อาจจะรับ damage ไปละ
เล่นอย่างนี้ไหมพี่
ไอ้เหี้ยมันโบ๊ะผม80,000
มันไอ้นี่ไงพี่
มันโบ๊ะผม80,000พี่
เล่นเล่นเล่นล่อให้มันออกมาเพราะว่ามันน่าจะเดฟอะแล้วเราพอมันออกมาเราก็ถอยเข้าฐานนะพี่เล่นวงแคบอะเพราะวงกว้างเราโฟกัสไม่หมด
ใช่ใช่คือยังไงเราต้องให้มันมาเล่นในพื้นที่ของเราคือบุกไปอะมันสู้ยากมาก
ใช่ใช่ มันมีพื้นที่เล่นเยอะไป
อืม
อืมเราได้เปรียบเพราะว่าเรามี blacksmith อ่ะมันไม่มี knight อ่ะมันมีแค่แอดเข้ามา
อ่าใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่เดี๋ยวผมโฟกัสพี่คือหลักๆคือหลักๆผม
ไปไปเพราะตอนนั้นมันเดฟพี่ไปล่อมันออกมาล่อมันออกแล้วเราค่อยล่นล่นออกมาค่อยๆล่นถอยล่นถอยเอา
อืม
แต่มันชนะเมื่อกี้มันน่าจะมั่นใจขึ้นมาหน่อย
เองต้องอย่าเข้าตอมมันอ่ะ
ให้มันโดนตอบมัน
เออมันเริ่มลึกแล้วมันเริ่มลึกแล้วปล่อยมันเดี๋ยวมันค่อยๆเดี๋ยวเข้ามันในมัน
ดันผม
เออเอ้ยพี่ถอยมาถอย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 
โอ้ยยี่แค่ตอมกันนะเนี่ยมันแรงมาก
ถอยถอยพี่ถอยถอยถอยเออเออมันเริ่มห้าวแล้วมันเริ่มห้าวมาแล้วมันเริ่ม
อืม อะไรวะ70,000เนี่ย
มันตอมแล้ว
โอเคมันเริ่มเข้ามาในโซนแล้วนะพี่เริ่มเข้ามาโซนแล้วละเข้าโซนแล้วละโอเค ตามแผนตามแผนพี่ อุ้ยแอดชิบหายโดนแอดรูปลูกคู่เอาแอดช่วยอยู่ฮะ
เข้าแผนแล้วเหรอ
นี่คือเขาแผนเราแล้วเหรอ
เฮ้ยแผนเรา
ใช่เข้าแผนมัน
เข้าแผนแล้ว
ไปที่ตำแหน่งเรา
ใช่มาตำแหน่งเราแล้ว
แม่งบอกหวานหมูเลยกูตอมรวม
ใช่เหรอแผนเนี้ย
เฮ้ยเรามีพื้นที่เล่นง่ายแล้วไงพี่ไม่เป็นไรหรอกเราค่อยๆเล่นไป
อ๋อแอดตายสไนสไนจะแตกสไนจะแตก
ผมไม่แตก
ร่วงผมร่วงพี่ผมร่วง
<laughs> ผมได้แตก
ไอ้รวมกันหลายคนนี่แม่งชุบไม่ทันนะเนี่ย
กูว่ามันเข้าทางวิมันวะ
โอ้กูแตกเลย
โหแตกเลยเหรอ
เหมือนลากให้วิมันมาตอมวะ
จริงจริงจริง
ไม่เมื่อกี้มันล้มเพราะกันสามคนน่ะแล้วกูชุบไม่ทันเขาเนี่ยถ้าเกิด
อืม
มันต้องมันต้องล้มทีละคนนะเมื่อกี้ล้มกันสามคนเลยอะ
ไม่คือเมื่อกี้คืออย่างที่ผมบอกไอ้ที่เราชนะตาแรกเพราะมันถอดสมองมาเล่น มันวิ่งมาโดนสมสตอมสองคนแล้วก็โดนกราวิตี้สองคนกูก็ไม่เข้าใจมึงเดินเข้า
อ๋อ โอเคโอเค
ที่
มาทำเหี้ยอะไร
รู้เรื่องรู้เรื่อง
ที่จริงที่จริงที่จริงกูจากของแล้วมันก็ไม่แปลก
ตอนแรกคือมันมั่นใจมากเว้ยของอันนี้กู auto ก็ได้เว้ยไอ้สัตว์
ดูได้
พอแม่งแพ้ตาแรกนั่นแหละมันเอา auto ออกเลยคราวนี้
แต่ถ้าจังหวะมันเข้าล็อกเราอะเราฆ่ามันได้เพราะว่าไอ้สามตัวมันบางไง
ใช่
แต่มันมาไม่เข้าล็อกเราสักทีประเด็นนะ
มันเอาจริงมันเอาจริง แม่งเอ้ย